ร่วมสนับสนุนโดยบริษัทอิรุกะจำกัดจำหน่ายออกแบบและติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์และโซลาร์รูฟท็อปทั้งบ้านสำนักงานและโรงงานพร้อมบริการหลังการขายและร่วมสนับสนุนโดยมังคุดฮิสวนมังคุดและสวนทุเรียนจากจังหวัดจันทบุรีจำหน่ายมังคุดเกรดส่งออกสดใหม่เก็บจากต้นลงกล่องส่งออกจากสวนทันที
อืม
ตาม สวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Football Cafe นะฮะ
ครับ
ใน EP นี้เนี่ยเราใส่เสื้อกันมาคนละทีมเลย
ใช่
ต้องบอกว่าที่สตูดิโอที่เราถ่ายก็คือเพชรมาสตูดิโอนั้นเนี่ยนอกจากจะมีไฟมีสถานที่แล้วนะครับ
ใช่ มีทุกอย่าง
ก็ยังมีพ็อปมีเสื้อผ้าให้พวกเราได้เปลี่ยนใส่กันด้วยนะฮะดีมาก
ใช่ อันนี้เป็น เสื้อของทีมบาร์เซโลนา
ครับ
นะฮะเป็น ไนกี้แต่จะหันผิดทางนิดนึงแค่นั้นเองของแท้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 
ของจริงของระดับอาจารย์เพชรมาใครที่หาสตูดิโอในการที่จะถ่ายทำรายการออนไลน์ก็ติดต่อกันได้
คิดแค่นี้ 5,000
มึงก็ช่วยเขาขายของหน่อย
ทั้งปี 5,000 เข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้
เหรอ
เข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ 5,000 สมมติอาจารย์เพชรหลับอยู่
5,000
ตี 2พี่ขอใช้สตูต้องลงมาเปิด
เหรอ
5,000 เสียงกูเข้าไหม เข้า
มึง
5,000
ทั้งปี
ทั้งปี
มึงไม่ทำเองอ่ะมึงไม่เปิดบ้านมึงอ่ะวันนี้เนี่ยเรื่องราวที่เราจะมาพูดกันก็คือนักเตะคนไหนพอแล้วนะฮะเป็นเรื่องราวของนักเตะที่มีนิสัยคล้ายๆกับเราสองคน
ใช่ ใช่ นักเตะคนไหน จบได้แล้วจบแล้ว ก็คือเป็นนักเตะดี
นักเตะส้นตีนเนี่ยแหละนะครับเป็นนักเตะที่มีพฤติกรรมสุดเกรียนแห่งวงการฟุตบอล
นิสัยดี <laughs> ใช่ครับ เพราะบางทีนักบอลเนี่ยก็มีพฤติกรรมในสนามก็อาจจะแบบเกรียนชอบทำนู่นทำนี่
มันจะบางคนเนี่ยมันเป็นทั้งในสนามและนอกสนาม
ถูกต้อง
นะซึ่งถ้าเอากันบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มเนี่ยผมนับมาได้นะที่ผมจัดลองทำสคริปต์มาเนี่ยแม่งมีอยู่4คน มีอยู่4คนแน่นอนมาริโอ
ก็จริงเกรียนกับคือเกรียนกับกวนตีนนี่คล้ายๆกันไหม
ใช่
คล้ายๆกัน
คือไอ้มาริโอบาโลเตลลี่เนี่ยไม่ต้องบอกว่าก็ต้องรู้แล้วว่า
มันมีแหละมันมีแหละ
มันคืออันดับหนึ่งแน่นอนมันคงเป็นอันดับหนึ่งที่เราจะพูดถึงแต่ว่านอกจากมาริโอบาโลเตลลี่แล้วเนี่ยมันมีใครบ้าง
ใช่
นอกจากมาริโอบาโลเตลลี่แล้วเนี่ยนักเตะที่มีพฤติกรรมพฤติเกรียนเป็นที่เรื่องลือระบือจนหลายๆคนเรียกเขาว่าพระเจ้าก็คือสลาตันอิบราฮิโมวิช
ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะที่เป็นเบอร์หนึ่งนะ
เก่งฝีเท้าโคตรเก่งเลย
เบอร์หนึ่งของสวีเดนแล้วก็ได้รับการยอมรับแต่ว่าคนในชาติบางทีก็ไม่ยอมรับพูดถึง
ครับ
สลาตันเนี่ย ผมเคยไปที่เมาโม่ไปเจอไป
สโมสรที่เขาแจ้งเกิดขึ้นมา
เจอสโมสรที่เขาอยู่ แต่เป็นสโมสรที่เหมือนตอนนี้ก็ไม่ได้รับการยอมรับและตัวเขาเพราะว่าเขาไปเป็นประธานสโมสรอีกทีมหนึ่งไงฮามาบี้มั้ง
อ๋อ อ่า
แล้วก็แฟนๆเมาโม่ไม่พอใจก็เลยไปพังอนุสาวรีย์ที่เมาโม่
อ๋อ ก่อนหน้านั้นเขาถึงขั้นมีอนุสาวรีย์ที่เมาโม่เลยนะ
ใช่ เมาโม่มีเลย
เพราะแม่งแบบเก่งจัดนะก็
ใช่แต่ว่าไปคุมทีมไปเป็นเจ้าของทีมคู่แข่งฮามาบี้ใช่
อ๋อแม่งแฟนก็เลยมา
ทำลาย
พังอนุสาวรีย์นั่นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องในความเกรียนที่ว่าเอาก็มึงเป็นขวัญใจคนเมาโม่แต่ไปรับงานของทีมคู่แข่งได้ยังไง
ใช่ ถูก ใช่ก็เลยไม่มีอนุสาวรีย์ทีนี้กูก็ไม่รู้จะไปขึ้นรถตู้ไปต่างจังหวัดที่ไหนแล้ว
เหรอ
ไม่มีอนุสาวรีย์
ไม่ใช่
ไอ้ที่กูไปนั่งที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
คือ ละ
จะไปเดินไอ้อะไรนะเซ็นเตอร์วันไม่รู้อยู่ไหนไม่มีอนุสาวรีย์
ก็ไม่ได้ไม่มีอนุสาวรีย์ครับ
ใช่
นั่นอนุสาวรีย์ชัย
อ๋อ
อันนี้อนุสาวรีย์ของอิบราฮิโมวิช
คนละที่คนละที่ อิบราฮิโมวิช
มึงไม่เอาอนุสาวรีย์เอารูปปั้นโรนัลโดไปแทนว่า
เห็นคนก็บอกเวลาไปต่างจังหวัดชอบไปขึ้นรถตู้อนุสาวรีย์ก็เนี่ยก็ไปอนุสาวรีย์
อ๋อ เหรอโตมาไงวะชีวิตโตมาไง ยังไงโตยังไงเราโตในสลัมหรือว่า
ไม่วันนั้นไปอนุสาวรีย์บางระจันก็ไม่มีรถตู้สักคัน
เหรอ
บอกไปอนุสาวรีย์
อ๋อไปอนุสาวรีย์บางจันจะไปขึ้นรถตู้
ไม่เจอรถตู้
เหมือนกูอะสมัยก่อน
เจอคนขายขนมเบื้อง
ขายขนมเบื้อง
ใช่ใช่
เขาไม่เอาตะแกรงขนมเบื้องตีหน้ามึงก็บุญละ แต่เหมือนแต่ก่อนผมเคยนะ
เฮ้ย
แม่งนัดกับเพื่อนบอกเฮ้ยนัดกันที่อนุสาวรีย์ เราแม่งก็ไปรอที่อนุสาวรีย์ชัย มันไปไหนวะ
ทำไม
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยโอ้ยเวรเลย
บางเขน
ไปตรงนั่นสิตรงแถวคอกวัวแถว
ใช่ไหม โอ้โห
ราชดำเนินนั่นน่ะ
โคตรไกลเลย
คือกูก็งงคือนัดกินข้าวบอกแต่ไม่ได้นัดร้านนะตอนนั้นก็มีมือถือกันใหม่ๆอ่ะแล้วก็บอกเอ้ยเดี๋ยวนั้น อนุสาวรีย์ดีกว่าของ
แต่จริงอนุสาวรีย์ที่เข้าใจคืออนุสาวรีย์ตรงนั้นตรง
ไอ้ อนุสาวรีย์ของกินเยอะ
ที่กูโทนไป
มันอ่ะก็เข้าใจว่าไอ้อนุสาวรีย์ที่ของกินเยอะมันเข้าใจอย่างนี้ อนุสาวรีย์ที่ของกินเยอะก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพราะตอนตรงนั้นมันจะมีมนต์นมสดมีร้านนั่นร้านนี่
อ่า อ๋อมีเยอะแต่จริงแล้วอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เวิร์กนั้นแถวเสาชิงช้าแถวหน้าศาลากลางกรุงเทพอ่ะ
อ่า ครับ
แม่งไป
เข้ายัง
เอาต่อเลยครับก็มึง
ไม่ใช่รถตู้เข้าอย่างนั้นสลาตัน
เข้าเรื่องอย่าง
ไอ้ทำไมเขาเกรียนไงเขาแต่เขาเคยเป็น
มึงว่าเจนาโรกัตตูโซ่เนี่ย
นัก
น่ากลัวไหมมึง
ผมว่า
ว่ากัตตูโซ่นี่น่ากลัวมึงว่า
เขาออกแนว aggressive อะก้าวร้าวในเกม
เป็นคนที่น่ากลัวปะล่ะแม่ง character คนอย่างกัตตูโซ่มึงกล้าไปกวนตีนกัตตูโซ่ปะ
น่ากลัว ไม่กล้า
แต่สลาตันอิบราฮิโมวิช
อืม
ไม่แค่กวนตีนกัตตูโซ่แม่งมันจับกัตตูโซ่เนี่ยยัดถังขยะลงมาแล้วเพราะว่ามันโดนไอ้กัตตูโซ่เนี่ยยั่วโมโหตอนซ้อม
อ่า เคยมีช่วงที่ คาสโน่ให้สัมภาษณ์อยู่แม่งเตะหัวคาสโน่
ปี 2011 ตอนที่เอซีมิลานเนี่ยได้แชมป์กัลโช่เซเรียอาแบบไม่เป็นทางการเรียบร้อยหลังจบเกมนักเตะทุกคนฉลองกัน
อ่า อืม
แล้วก็มีผู้สื่อข่าวเนี่ย
ไปสัมภาษณ์
ไปสัมภาษณ์และหนึ่งในกำลังสำคัญก็คืออันโตนิโอคาซาโน
ใช่
ซึ่งจริงๆเนี่ยคาซาโนเนี่ยแม่งก็คือนักเตะจอมเกรียนโคตรเกรียนคนหนึ่งเลย
ถูกต้องก็คือเป็นคนแสบคนนึงอ่ะ
แม่งคาซาโนที่ว่ากินเกรียนแน่ๆกัตตูโซ่ที่ว่าแสบๆอ่ะ
อ่า ใช่
แม่งโดนแม่งหมดกัตตูโซ่โดนจับใส่ถังขยะไอ้คาซาโน่แม่งโดนเตะแบบเตะก้านคอ
ที่ดูยืนสัมภาษณ์อยู่อ่ะ เตะหัวเขาปั๊บ
มีเดี๋ยวเราอินเสิร์ตให้ดู
อ่า
นะฮะแม่งแบบคาซาโน่แม่งแบบเฮ้ยอะไรวะ
แต่ตอนอยู่แมนยูไนเต็ดอะซลาตันเจอนักเตะอย่างเอริกไบยี่กวนตีน
อ่า
เคยไล่เตะแล้ววิ่งหนี
อ๋อ
แล้ววิ่งหนีไม่ทันซลาตันแม่งล็อกโอ้โห
เออโดนดิ ใบยี่นี่ผมไม่ชอบอะ
เสียดาย ทำไม
ชอบใบท่อม
ดีกว่ามันใช่
ดีกว่าเพราะว่าแบบเวลาเจอแดดไงช่วงนี้หน้าร้อนอะ
แล้วถูกด้วยแบงยี่ เอริกแบงยี่โอ้โหถูกมาแบงค์พันดีกว่าเห็นเขาคล้องสอนรามน้ำเพชรแบงค์ร้อยเต็มไปหมดเลย
ใบ ยี่ ละ สอนรามน้ำเพชรเลยเหรออ๋อเขาคล้องสอนรามน้ำเพชรแบงค์พันตอนนี้มันแกะไม่ออกนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ทำไม
แบงค์พัน
เอามันพันนะ
มันเนี่ยมันจะใช้ลำบาก
ใช่ใช่ ถูก
สแกน
แล้วเตะกี่คนนะ
4 คนปึ๊บผ่าน
สี่คนนี่ผ่านคนแรก
ใจเย็นผ่านไปแล้วใจเย็นครับผ่านไปแล้ว1คน
คนต่อมา
ลุยส์ซัวเรส
เฮ้ยเดี๋ยวเราให้ประเมินด้วยนะว่าให้เรียงลำดับคนที่ดูอยู่ว่า1 2 3 4ใครเกรียนสุด
ลุยส์ซัวเรสมีชื่อแน่นอน
ครับ
เพราะว่ามีวีรกรรมเยอะมากแน่นอนว่าที่เรารู้จัก
กัด
กระชอนโลกเนี่ยมีอยู่2ครั้ง
จอมกัด
ปี 2013 ไปกัดแขนบรานิสลาฟ อิวานโนวิช
ใช่เชลซี
ของเชลซีซึ่งเป็นทีมโปรดของคุณเนี่ยนะแล้วก็ออกมาขอโทษแต่ก็โดน
อืม
สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA เนี่ยแบนไป10 นัด
ใช่
นะฮะก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปในฟุตบอลโลกปี
อืม
2010 เนี่ยนะฮะ
ครับ
แม่งไปใช้มือปัดลูกยิงของโดมินิกอาดิเย
ก็ที่มาอยู่โคราช
ที่ฟุตบอลโลก ที่แอฟริกาใต้ แมตช์นั้นเนี่ยผมอยู่ในสนามด้วยวันครั้งนั้นผมไปทำข่าวฟุตบอลโลกที่แอฟริกาใต้
อืม เฮ้ยกูอยู่ในสนามคุณเห็นผมก็อยู่สนามไม่เจอ
ใช่ สนามซ็อกเกอร์ซิตี้เหรอ
สนามม้าเลิง เข้าไปดู
เหรอ
กำลังขี่เลยใช่แล้วไปที่ไปสนามไม่เจอเหมือนกัน
เหรอ เหรอ สนามอะไรฮะ
สนามเป้า
เหรอ
อยู่ช่อง5เป็นผู้ประกาศ
ไม่เจอเหรอ
ใช่
คุณพ่อสบายดีป่ะครับ
สวัสดี
สบายโอเคครับผม ในฟุตบอลโลก 2010 ที่แอฟริกาใต้อ่ะ
มีสนามเป้าไหม ไม่เคิร์ฟหน่อยอะเคิร์ฟเลยที่
กูอยู่
แต่ฟุตโลก 2010ที่แอฟริกาใต้
ครับผม คือโดมินิกอาดิเยปีนั้นมันเป็นดาวรุ่งที่กำลังมาแรง
อืม ครับ
ปี 2009 มันพาทีมชาติ
เป็น wonderkid อ่ะ
กาน่าคว้าแชมป์ยุวชนชิงแชมป์โลก
ครับ
แล้วเป็น Golden Ball แล้วก็ Golden Shoe ก็คือทั้ง
อืม
Golden Ball ก็คือนักเตะยอดเยี่ยม Golden Shoe คือดาวซันโว แล้วแม่งเกมนั้นอ่ะแม่งกำลังจะเป็นฮีโร่ของคนทั้งชาติก่อนหน้านั้นไม่เคยมีประเทศไม่มีทีมชาติใดในทวีปแอฟริกา
ครับ
ที่เคยเข้าถึงรอบ4ทีมสุดท้าย
อืม
กาน่ากำลังจะทำได้จากลูกโหม่งของอาดิยา
เพิ่งจะไม่มีโมร็อกโกเดียล่าสุดไม่งั้นเป็นกาหน้าไปก่อนตอนนั้น
แม่งลูกจะเข้าหลุยส์ซัวเรสเอามือไปปัดบอล
ใช่
โดนใบแดงไล่ออกจากสนาม
เป็นสัญชาตญาณอ่ะก็ไม่อยากเสียประตู
แม่งก็ไปวัดดวงแต่กาน่าก็คิดว่าไม่เป็นไรกูได้จุดโทษ
อ่า
แต่ว่ากิยานาซาโมอาเสือกยิงไม่เข้า
ยิงไม่เข้า
นะฮะ
อ่า
อันนั้นเนี่ยเป็นวีรกรรมตั้งแต่ปี 2010 คราวนี้มาต่อเนื่องจากไอ้วีรกรรมความไกลเรื่องของกัด
อืม
ไอ้ที่กัดอีวานโนวิชจากปี 2013 แม่งโดนแบนไป10
อ่า
นัดใครก็คิดว่าแม่งน่าจะเข็ด
ใช่ อืม
ปี 2014 แม่งไปกัดจอโจ้คิเอเลนี่กองหลังทีมชาติอิตาลี
ใช่
นะฮะ แต่คราวนี้ไม่ได้รับการลงโทษแต่อย่างใด
อืม
แล้วนอกจากนั้นอีกหนึ่งวีรกรรมความเกรียนของเขาเนี่ยจำได้ไหมไปเหยียดผิว
ครับ
พาทริกเอฟล่า
ใช่ที่ไม่จับมือ
โดนพรีเมียร์ลีกแบน8 นัด
ใช่เหมือนไม่แสดงไม่สปิริต
แล้ว
จิก
เหมือนไม่ค่อย
ไม่เคารพกัน
ไม่
เอฟล่าก็เป็นคนกวนประสาทด้วย
เขาก็ เอฟล่าก็กลัวใช้ได้ซัวเรสก็รู้สึกว่าตัวเองแบบไม่ผิด
ใช่ อืม
ซัวเรสก็อ้างว่าแม่งเป็นเรื่องของการสื่อสาร
ครับ
นะว่าแบบมันเป็นเรื่องของแบบการสื่อสารที่แบบเข้าใจกันผิดพลาด
อืม ใช่ก่อนหน้านี้ผมเคยคือหลายคนอาจจะไม่ทราบผมเพิ่มข้อมูลให้ก่อนที่จะเป็นอีวานโนวิช ตอนที่เขาเล่นในลีกดัช
เออ
นะฮะไม่ใช่ดัชชุนนะดัชชุนน้ำหมา
อ่า
ตอนเล่นในลีกดัชเนี่ยเขาเล่นกับ
ครับผม
อาเจกเขาเล่นกับคนจีน
คุณอา
อาเจกใช่
เจกนั้นเอาไว้ ให้มึงไปขอใต้เอียเหอะครับกับ
เขาเคยกัดทางออตมาบัคเคา
ใช่ใช่ใช่
นักเตะ PSV ตอนนั้นเกิดขึ้นเมื่อ
ใช่
พฤศจิกายนปี 2010
ไม่
แต่ไม่รู้กี่โมงนะแต่กัดตอนปี 2010 ตอนนั้นโดนแบนไป7เกมจากลีกดัช
เท่ากับว่าเรื่องของการปี 2010 เนี่ยก่อ2วีรกรรมแม่งกัดบัคคาว
ใช่ อืม ใช่
ไปปัดลูกยิงของโดมินิกอาดิเย
ใช่ อีวานโนวิช
แล้วแม่ง แล้วก็มากัดอีวานโนวิชปี
แล้วก็เคียรินี่
2013 แล้วก็มากัดเคียรินี่ปี
ใช่
2014 ส่วนไอ้โดมินิกอาดิเยเนี่ยจากดาวรุ่งที่พุ่งแรงเคยอยู่เอซีมิลานก็ค่อยๆสารวันเตี้ยลง
อืม ใช่หนัก
เคยสุดท้ายมาปิดฉากอาชีพค้าแข้งที่ประเทศไทยกับ
ถูก
เชียงใหม่ยูไนเต็ด
อืม
ตอนแรกมาอยู่เหมือนมาอยู่โคราชก่อน
ใช่อยู่โคราชอยู่สักพักหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับ work มาก
มาอยู่สมัครแคทแล้วก็ไปศรีสะเกษ
ครับ
แล้วก็ไปปิดท้ายกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดไม่รู้ทุกวันนี้เป็นยังไง
อืม ครับ
คนต่อมานาทีนี้
ก็แสบ
เป็นรองแค่มาริโอบาโลเตลลี่นะฮะเพราะว่ายังค้าแข้งอยู่เหมือนกัน
อืม อ่า
ก็คือเอมี่มาร์ติเนส
ครับ
ดีกรีแชมป์ฟุตบอลโลกกับอาร์เจนตินาในปี 2022
อืมโอ้ดีแสบแต่จริงตอนอยู่กับอาร์เซนอลยังเงียบๆนะเพราะเป็นสำรอง
ใช่ยังไม่มีปากมีเสียงยังเขาเรียกว่ายัง
อืม
ไม่เป็น someone เป็น no one
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่มีตัวตนอะ
อืม
และพอแม่งพอมีตัวตนทลายกำแพงตึ้งขึ้นมาปุ๊บ
และได้รับการยอมรับเป็นระดับแชมป์โลก
โอ้โหคราวนี้แม่งซ่าเลย
อืม
คราวนี้แม่งซ่าเลยแม่งก็เลยกลายเป็นนักเตะที่เขาว่ากันว่าแม่งเกรียนสุดในยุคนี้เพราะว่าเป็น
ครับ พฤติกรรมด้วย
ชอบปั่นประสาท
อ่า
นะก่อนที่จะถึงฟุตบอลโลกเนี่ยก็เคยท้าให้คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นคนยิงจุดโทษใส่เขาในเกมที่แอสตันวิลล่าเจอกับแมนยูในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 เนี่ย
ครับ
ปั่นจนโรนัลโดเนี่ยแบบว่า
สติแตกคือ
ต้อง สติแตก
ไม่ยิงแล้วอ่ะให้บรูโน่ยิงแทน
ไม่ยิง ต้องให้บรูโน่แฟร์นันเดสยิงแทน
ปรากฏบรูโน่ยิงออก
แล้วบรูโน่ก็ยิงพลาดแล้วไอเอมี่มาร์ติเนสก็ไปกวนตีนทำท่าเด้งเป้า
ก็ทำแบบสะใจใส่แล้วข้างหลังเป็นแฟนบอลแมนยู
อย่างเงี้ยนะ ฮะแล้วปลายทางเรื่องนี้เนี่ยมันเข้าทางมันสุดๆเพราะเกมนั้นวิลล่าบุกชนะแมนยู
อืม
1-0 แม่งโคตรแสบ
ใช่แสบจัด
โคตรแสบนะฮะ
อืม
แต่ว่าถ้าเอาแบบเรียกว่าหนักๆก็คือฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมา
ครับ
หลังจากที่ได้แชมป์โลก
อืม
แม่งได้รางวัล
โกลเด้นโกลบ
โกลเด้นโกลบถุงมือทองคำ
ใช่
คือจริงๆรางวัลพวกเนี้ย
ที่มันไปทำท่าอย่างเงี้ย มันทรงคุณค่า
มันทรงคุณค่านะ
แล้วบางทีอาจจะเอาบางทีฝรั่งอ่ะเขาสมมติได้เหรียญเงินเขาโยนทิ้งโอเคเข้าใจได้หรือบางคนอาจจะแบบ ด้วยความที่พยายามบอกว่าเขาไม่ได้สนใจรางวัลอันนี้เพราะมันเป็นรางวัลส่วนตัว แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีคือคุณต้อง respect เจ้าของรางวัลที่เป็นคนให้
คือแต่ว่ามันเอาไอ้ถุงมือเนี่ย ไป
ไปไว้ตรง
ไว้ตรง
ที่เห็นภาพอ่ะ
ไอ้นั่นน่ะไปไว้ตรงไอ้นั่น
ใช่แล้วข้างหลังอ่ะเป็นประธานในพิธีของกาตาร์ของอะไรมันก็ไม่ควรไง
มันก็ดูไม่ดี
ใช่
นอกจากนั้นเนี่ยตอนที่ไปฉลองแชมป์กันที่อาร์เจนตินาบ้านเกิดนะก็ดันไปเอาไอ้ตุ๊กตาที่เป็นรูป
ใช่
หน้าของไอ้อะไรว่าเอ็มบัปเป้มาอุ้มว่าเด็กๆเด็กๆเอาอยู่
เอ็มบัปเป้ ประมาณว่าเอาอยู่ เอาอยู่เอาอยู่
เด็กน้อยทำอะไรกูไม่ได้นะฮะ
ใช่ใช่ แต่จริงแกเพิ่งมีซีนไม่กี่ปีปี2 ปีนี่เองนะ
ก็เพิ่งจะมากวนตีนะพูดถึงอ่ะ
ใช่
นะฮะแต่ถ้าอันดับหนึ่งเนี่ย
เบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่งแห่งยุคสมัย
โทนคุง
แต่ใช่ถ้าวงการนักพากย์อ่ะใช่ถ้าวงการนักพากย์บอลอ่ะแต่ถ้า
ใช่ใช่ใช่ กวนตีนเลยที่หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่แต่ตอนเนี้ย
เลวเลยที่สอง
ใช่
จังไรที่สาม
ใช่ซึ่งตอนเนี้ย
คุ้ม
มึงกำลังจะแซงกูละตอนเนี้ยผมบอกได้เลยว่า ผมเนี่ยเหมือนอิบรา
ครับ
คือเป็นตำนานละเป็นตำนานละ
อ๋อตอนที่คาสโน่ อยากอ๋อ ไม่อยากทำแบบคาสโน่
มึงอยากทำกับคาสโน
ผมเป็นไม่ผมเป็นคาสโน่ไงคุณอยากทำแบบนั้น
นะ กูอยากคุณเป็นคาสโนได้ไหม
ใช่แต่ผมจะเป็นบาโลเตลลี่
ทำไมฮะ
ผมอยากจะทำสิ่งหนึ่งในบ้านคุณ
มึงจะจุดพลุในบ้านกูไอ้เวร
ตอนที่เมียคุณนอนอยู่
ม
ทำ
ึง อยากจะจุดพลุใส่บ้านกู
ใช่ เพราะตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่อง
ในตอนที่เมียกูนอนอยู่ในบ้านด้วย
คุณมีปัญหาเรื่องการนอนใช่ไหมเพราะว่าคุณบางทีหายใจไม่ออกนอนกรนวิธีที่จะเป็นการทำลายคุณเล็กน้อยก็คือการปาประทัด
นอนโกน ใส่บ้านกู
ใช่คุณพอคุณตื่นแล้วก่อนคุณจะนอนอีกอะ ทรมานกว่าเยอะ
อ๋อนี่มึงในหัวมึงนี่คิดถึงเรื่องการกันทรมานกูเลยวะ
<laughs> คุณคิดวางยาคุณตายเลยแต่ที่คุณนอนไม่หลับสัก 3-4 คืนก็ไปแล้วโรยลาแล้ว
ทรมานอะไร เหรอ
พอไปทำงานไม่ไหว คุณก็โยนคิวให้ผมแค่นั้นแหละจบ
มึงโตมายังไงวะมึงอยู่ในสังคมแบบไหน
<laughs> เอาไปดูบาโลเตลลี่หน่อย
อยู่ในสังคมแบบไหนมาโทษที
แล้วถ้าคืนนี้ได้ยินเสียงพลุ
บอกมึง
ใช่ใช่
โยนพลุใส่บ้านกูอ่ะ
ใช่ใช่จุดโอ่งอะ
โอ้ยเวรเลยนะ
สวยงาม
อันดับหนึ่งในเรื่องของพฤติเกียรหรือวีรเกียนก็คือมาริโอบาโลเตลลี่
ครับ
แม่งล่าสุดเมื่อ7 มีนาคมนี่ล่าสุดก็คือไปจุดประทัดในห้องแต่งตัว
โอ้โหกี่เรื่องอะ ห้องแต่งตัวอาดานาสปอร์ใช่ไหม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันยังค้าแข้งอยู่กับอาดานาเดเมียสปอร์ แม่งแอบจุดเว้ยแล้วก็โยนไปกลางห้องแต่งตัวเพื่อนๆแม่งก็กำลังแบบเปลี่ยนเสื้อผ้ากันอยู่อ่ะ
ไม่แต่ คือหลายคนอะคงทราบว่าบาโลเตลลี่อะก่อนหน้านี้เคยจุดพลุในบ้านอันนี้ผมถามตรงนะคนที่ดูอยู่ มึงต้องเป็นคนยังไงที่แม่งมีพลุติดตัวตลอดเวลาใครแม่งพกพลุติดตัว
แสดงว่ามันชอบเล่นพลุกูว่ามันชอบเล่นพลุมันชอบเล่นพลุ
ถูกหรือไม่ ก็ในรถอะมันต้องมีพลุคือนักฟุตบอลต้องมีอะไรสตั๊ดมีอะไรอะอย่างคุณไม่ได้เป็นนักฟุตบอลในรถคุณอาจจะมีของกินมีอะไร
อย่าง
มึงพก
รถมึงอ่ะเปิดไปก็เจอถุงยาง
พลุ ถูกใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะมึงก็พกถุงยางติดตัวตลอดเวลา
ใช่ใช่เพราะว่ามันมีรุ่นพี่ชอบมาฝาก
อ่ะเป็น
มี
มีรุ่นพี่เอาถุงยางมา
จอจานมีเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
กลัวเหมือนกัน
เหรอ
จอจาน
เอามีรุ่นพี่ชอบถุงยางมาไว้ในรถมึงเหรออ๋อ
ชอบมาฝาก เมียเปิดมาหาช้อนกูจะเอาซ้อนไปปิดอีกบางทีอ่ะ
อ๋อรุ่นพี่ตัวย่อจอจาน
ใช่
ไอ้จอจานน่าจะมี
แล้วก็ตามหลังรอลิง
เนาะจอรอ
จอรอ
ดีนะว่าไม่ใช่ทอคอ
แล้ววันนั้นผมเห็นพอดีปั๊บ <laughs> วันผมเห็นว่าเปิดเก้งมาแฟนถามอะไรผมเอ้ยไม่มีอะไรลูกอยากเล่นลูกโป่งก็ต้องเอามาเป่าโชว์ฟู
เหรอ มึงเอาถุงยางมาเป่า
เมียเชื่อ
เมียเชื่อ
ใช่แล้วถามมันเป็นคราบปากมันบอกอ๋อผมกินไก่ทอด
เหรอ ก็สมกับที่เป็นผัวเมียกันนะ
<laughs> ใช่
สมกับผู้ที่เป็นผัวเมียกัน
บาโลเตลลี่ทำอะไร
คือเขาบอกว่าคู่สร้างคู่สมนะก็โอเคอะนะอ่ะบาโลเตลลี่เนี่ยนะฮะ
ถูกต้อง
ตอนนี้33ปีพอมันสร้าง มัน
33 ปีนี่ยังเป็นคนปกติไม่ได้อีกเหรอ
33 ปีเนี่ย คือปกติถูกต้องคาซาโน่มันเคยเกรียนตอนเด็กพอตอนโตพอมันมีวุฒิภาวะมันก็จะเลิกเกรียนละแต่ไอ้บาโลเตลลี่เนี่ยคือมึง33แล้วนะ
33ยังไม่เลิก แต่ผมเจอนะ40กว่าจะ50ก็ยังไม่เลิกนะ <laughs> ผมก็เคยเจอนะจริงๆเลย40ยังมีนะ50ยังเจอเป็นระดับครูบาอาจารย์ก็มี
เหรอ
บ้าๆบอๆเดิน
ไอ้ที่สอนดนตรีเปล่าวะที่แบบเป็นแต่ก่อนเป็นกรรมการ
ใช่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  ใช่ว่า
ประกวดดนตรีเวทีดัง
สักอย่างหนึ่ง เช้าๆว่าเดิน
ที่
อุ้มแมว
ไม่มีผม
พระอุ้มแมว
อุ้มแมวนี่ไม่ใช่อาจารย์เพชรละกูละ กูนี่หว่า ของที่มึงเอามึงหันมาล่อกูเหรอ
มาอุ้มพระไอ้คนหนึ่งอุ้มหมาไอ้คนอุ้มแมวไงอุ้ม
อ๋อ กูมันก็ไม่ไหวเหมือนกันหลังๆกูก็
ใช่
ตั้งแต่ถูกกฎหมายกู
ใช่
ก็ใช้เยอะใช้เยอะก็สมองไป
เห็นเขาบอกว่าโดนปรับเงินจากการที่อะไรไปเข้าไปในบ้านไมก้าริชาร์ด
คือ แต่ก่อนเว้ยมัน
เริ่มต้นเลยจุดเริ่มต้น
ไอ้ที่มันไม่ใช่ปรับเงิน คือความเสียหายเนี่ยไอ้ครั้งแรกที่มันน่ะมันจุดพลุสมัยที่มันอยู่แมนซิตี้อ่ะมันเคยจุดพลุดอกไม้ไฟเล่นกับเพื่อนๆในบ้านพักของมันแล้วสะเก็ดพลุเนี่ยแม่งกระเด็นไปโดนข้าวของจนเกิด
เหรอ เหรอ
จะไหม้แบบว่าเกิดจะไฟไหม้บ้านแต่ว่ามันยังควบคุมได้ไง
ไฟไหม้
วันนี้มันไม่ได้เล่นคนเดียวมันเอาเพื่อนมาสี่รวมกันแล้วสี่คนแม่งเล่นกันตอนนั้นมันยังเด็กน้อยอยู่มันก็อายุน้อยก็เข้าใจอ่ะ
โทษนะไอ้สี่คนมึงไม่ห้ามกันเลย
ไม่ห้ามดิ มึงศีลเสมอกันไม่
โทษนะเป็นสีเสมอกัน
งั้นคนพวกมันจะคบกันได้เหรอ
อันนี้สั้นๆนะ
คือเพื่อนอ่ะถ้าเพื่อนมันต้องนิสัยเหมือนกันมันถึงคบกันได้มันถึงสนิทกันก็ปรากฏว่า
นี่เสร็จเหมือนกัน กูก็เพิ่งเคยเจอนะจุดพลุ
ไอ้ลูกไฟดวงหนึ่งมันทะลึ่งไปตกบนผ้าเช็ดตัว
เอ้า
จะไปบอกว่าลูกไฟทะลึ่งไม่ได้หรอกไอ้พวกหาเนี่ยมันไปจุดแล้วลูกไฟอันหนึ่งในพลุเนี่ยมันไปติดผ้าเช็ดตัวแล้วมันก็ลามไปอย่างรวดเร็ว
มันไปโดนแล้วมันไฟลุก
เจ้าหน้าที่ควบคุมเพลิงได้ทันสร้างความเสียหายไป 400,000 ปอนด์หรือว่าประมาณ16ล้านบาท
ทั้งชีวิตกู
ทั้งชีวิตกูยังไม่รู้จะหาได้หรือเปล่าเลย16 ล้านบาท
16 ล้าน
มึงบ้าเปล่า มึงบ้าหรือเปล่า16ล้านทั้งชีวิตพวกกูเนี่ยยังไม่รู้จะหาได้หรือเปล่า
ครับ
คิดดูแล้ว
จริงๆในยุคบาโลเตลลี่ก่อนนั้นเนี่ยมันมีไอ้ นักเตะอย่างโจอี้บาตันด้วยนะ
โอ้โหใช่ใช่ใช่
ก่อนอันเนี้ย โจอี้บาตันนะ
ไอ้บาตันเนี่ยก็เกรียนแต่มันออกแนวโหดมากกว่า
ใช่ใช่
แล้วหนึ่งในเพื่อนสนิทของบาโลเตลลี่ที่เสือกไปสนิทกับบาโลเตลลี่แล้วเกือบซวยก็คือไมก้าริชาร์ด
ครับ ก็วัยใกล้กัน
พอแม่งมันไปใกล้กันมันไปบ้านไอ้ไมก้าริชาร์ดแม่งก็ไปจุดพลุในบ้านไอ้ไมก้าริชาร์ด
อืม <laughs> ฉลอง
ไอ้ไมก้าริชาร์ดก็มึงเป็นอะไรกับพลุนักหนาวะ
ดีนะไม่เชิญมาบ้านอาจารย์เพชรมา
มึงจุดดิพระเนี่ยบ้าอาจารย์เพชรนะมึงจุดดิจุดพลุดิ
โอ้โหตายห่าในนี้ครับผมพูดเลยเชื้อไฟทั้งนั้น
ตอนที่มันมาอยู่กับแมนซิตี้ใหม่ๆเนี่ยมันก็ไม่กลัวใครนะ
เออ
ทั้งที่มันก็มาจากอิตาลี
เพราะมันมีนักเตะซีเนียร์ในทีมด้วยตอนนั้นอ่ะ
เคยแย่งยิงฟรีคิกกับอเล็กซานเดอร์โคลารอฟจำได้ไหม
โอ้โหแล้วโคลาลอฟตัวยิงฟรีคิกเลย
แล้วโคลารอฟเนี่ยเขาเป็นจอมปั่นฟรีคิกตัวยิงฟรีคิกโคตรแม่นเลย
ใช่ ถูก
ซ้ายสั่งได้แม่งไปแย่ง โคลารอฟยิงจนมีปากเสียงกัน
ใช่
ไม่คุยกันในเกมครั้งหนึ่งตอนมันไปอุ่นเครื่องเกม pre-season คือจริงๆคนที่เอาบาโลเตลลี่มาจากอินเตอร์มาอยู่กับแมนซิตี้ก็คือเจ้านายเก่าตั้งแต่อินเตอร์ก็คือโรเบโตมันชินีที่เขาบอกว่าเหมือนพ่อคนที่สองของมันเลยนะ
ที่อเมริกา ใช่ใช่
ขนาดคนที่เขาบอกว่าเป็นคนเดียวที่เอามันอยู่เป็นพ่อคนที่สองยังเอาไม่อยู่เลยอ่ะ
คือบาโลเตลลี่เรียกมันโชว่าพ่อแต่มันโชเรียกมันโลเตลลี่ว่าพ่อ
คือ ตอนไปอุ่นเครื่องกับ
ที่อเมริกา
LA Galaxy ที่อเมริกามันมีช็อตที่หลุดไปอ่ะแล้ว
ตอกส้นตอกส้น
ตอกส้นทะลึ่งตอกส้น แต่จะโจนเนี่ยสัตว์
เอดิเซโก้แม่งงงมันโชเปลี่ยนออกเลย
มันโชว์เปลี่ยนออกเลยเพราะถือว่าหนึ่ง
เปลี่ยนออกเลย ไม่ให้เกียรติคู่แข่งด้วย
ไม่ให้เกียรติคู่แข่งสองคือแม่งเล่นไม่ตามแท็กติก
ถูก
แล้วมันยังไม่สำนึกผิดนะ แม่งยังออกมาเถียงกับมันชินี่ว่าเอามึงเปลี่ยนกูออกทำไมพี่เปลี่ยนผม
เปลี่ยนกูออกทำไมว่ามันเชื่อม
มันโช
อ่า
พี่ถอดผมออกทำไมแม่งยังไม่สำนึก
อืม อ่า
คือเด็กบางคนมันไม่มีสำนึกมึงเข้าใจป่ะ
<laughs> ใช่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 
คือมันไม่มีนะคือกูเคยเจอคือมันไม่ใช่แค่มันชินี่นะ
เยอะแยะไอ้ เสียดายยังไม่เคยจุดพลุ <laughs>
กูเคยเจอ
อยากลองอยากลอง
มันไม่ใช่แค่มันชินี่กูเคยเจอนะเด็กที่แบบ
วันนี้ต้องเอาพลุมาลองจุดดู
เนี่ยมัน
<laughs> ใช่ใช่
ไม่มีสำนึกไง
ใช่เด็กสารเลว
อะไรคือเนี่ยพูดขนาดเนี้ยมันก็ยังไม่
เด็กเหี้ย
มันไม่รู้ตัว
<laughs> ใช่ใช่
มันไม่รู้ตัวหรอกไอเนี่ยกูบอกได้เลยแล้วคนอย่างมันน่ะ
ใช่ อ่า
จะต้องโดนเมียแทงตาย
ทักวัน
เมียมันต้องจับได้สักวันแหละกูบอกได้เลย
ใช่ใช่ว่ากูจะแทงมึงก่อนนี่
เอาละฮะนี่คือเรื่องราวคร่าวๆ
โอ้เยอะนะวีรกรรมเอาคุณเรียงมาแล้วกันอะไรอันดับหนึ่งอันดับใครเกรียนสุดหนึ่งสองสาม
ขอฝากท้ายจริงๆบาโลเตลลี่มันมีเรื่องของไอการสกรีน
เออ อะไร
Why Always มีมึงจำได้ไหม
เอาไว้ไปมีตอนเจอแมนยู
เพราะว่าจริงๆเรื่องนี้เว้ยไอคนสกรีนให้อ่ะเขาเคยมาปรึกษาเขามาให้สัมภาษณ์
อืม
ทีหลังคนนี้เขาชื่อว่าเลสแชปแมน
อืม
เขาบอกว่าไอ้บาโลเนี่ยมันมาหาเขาเพราะเขาจะเป็นคนสกรีนชื่อสกรีนเบอร์อะไรให้
อ่า ที่ไวมี
หรือว่าสกรีนทุกอย่าง ที่เกี่ยวกับนักฟุตบอลให้เขาสกรีนเสื้อยืดเสื้อแข่งอะไรมาบอกเขา
อืม อืมอืม
คราวนี้เนี่ยเขาก็ไปสัมภาษณ์กับพอดแคสต์แห่งหนึ่งว่า
อืม
ผมเนี่ย ก็เพิ่งเคยเจอคนอย่างแม่งนี่แหละ
อืม
ผมเนี่ยเป็นคนที่เข้านอกออกในของสโมสรได้ทุกแห่งผมเนี่ยไปที่ล็อกเกอร์นักบอล
อืม
แล้วพบว่าล็อกเกอร์ของบาโลเตลลี่แม่งมีบัตรจอดรถวางอยู่ประมาณ30ใบ
อืม
ที่แม่งซื้อบัตรจอดรถเมืองนอกมันต้องมีไง
เออเออเออ
มึงจะไปจอดสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้ นอกจากนั้น ที่นอกจากบัตรจอดรถที่วางทับแม่งมีสลิปว่าโดนสโมสรเนี่ยปรับเงินแสนปอนด์40 ล้านอ่ะไอ้เหี้ยทั้ง
โอ้โห
ใช่ป่ะคือเดี๋ยวว่า40เอ้ยแสนปอนด์นี่เท่าไหร่วะ
ก็นั่นแหละสี่ สิบ
ทั้งชีวิตกูเสียเอาเข้าไป
สี่ล้านสี่ล้านสี่ล้าน
4 ล้าน
ร้านแรกเป็นไง
โอ้ล้านแรกก็แม่งผมร่วงเลย
ร้านแรกมีขันไม่มีน้ำ
เหรอ
ร้านที่สองมีขันมีน้ำร้านที่สามมีขันมีน้ำอีกอันวัดอันวัด
พอแล้วไม่ใช่ดิ
บุกวัดบุกวัด
ล้าน4 ล้าน
อืม
แม่งซื้อบ้านได้หลังหนึ่งนะ
ถูก
เนี่ยแล้วก็ ไอเรื่อง Why Always มีวลีไอวลีอมตะเนี่ย
ทำไมต้องเป็นกูอ่ะ
นะฮะตอนนั้นเนี่ย แมตช์ที่จะเจอแมนยูเนี่ยแหละไอบาโลเตลลี่ก็ไปหาแชปแมนแล้วบอกว่าพี่ช่วยสกรีนข้อความอะไรให้ผมเลยดิ
อืม อืม
แชปแมนก็บอกว่าได้แต่ว่ามึงต้องไม่สกรีนข้อความอะไรที่ทำให้แฟนบอลแมนยูหรือใครขุ่นข้องเคืองใจมึงอย่าหาเรื่องนะเพราะเขาก็รู้นิสัยบาโลเตลลี่ดี
อืม อย่าไปปั่นนะอย่าไปปั่น อ่าอ่า
ตอนแรกเนี่ยเขาบอกเลยไอ้บาโลเตลลี่เนี่ยมันเอาข้อความที่ไม่ดีหรอกไม่ใช้สกรีนเป็นข้อความ
ผมรู้ด้วยว่าเขียนว่าอะไร
ว่า
กินเหล้าแล้วขมกินนมดีกว่า <laughs> มันจะเขียนงี้เออกินเหล้าแล้วขมมีต้องมีทั้งอันมีต้องมีมีอะไร
เหรออ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เคยลำบากอย่าปากดี
เออ ใช่ใช่
คราวนี้วัยรุ่นสร้างตัว
เปิดมาวัยรุ่นสร้างตัว
ถ้าแม่งเปิดมาปุ๊บไม่เคยลำบากอย่าปากดีไม่
เคยลำบากอย่าปากดี
ทีนี้ไอ้แชปแมนเขาก็บอกเฮ้ยไอ้ข้อความนี่แม่งแรงไปมันก็เลยขอเปลี่ยนเป็นว่า why always me
<laughs> ทำไมต้องเป็นกู
ในเกมที่โอ้โหถล่มแมนยู 6-1 หลังจากนั้นเนี่ย
อืม
แชปแมนบอกกูไม่สกรีนให้มันละ
อืม
แม่งมันมาขอให้กูสกรีนให้มันกูทำอะไรเพราะมันกลายเป็นว่าไอ้คำเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แม่งใหญ่โตเป็นข่าวอยู่ตั้งนานแชปแมนก็เลยบอกว่า
อ่า ก็เป็นภาพในหน้าปกเดอะซัน เยอะอยู่
แม่งแม้คือบาโลเตลลี่อ่ะมันขยันดูดตีน
อ่า
มันจะแชปแมนก็เลยบอกว่าผมก็เลยไม่ทำอะไรแบบนี้ให้เขาแล้วเพราะผมรู้สึกว่าแบบ แม่งแบบ
ไปส่งเสริมพฤติกรรมไม่ดี
สมัยที่ไปอยู่ซียงแม่งไปต่อยผอ.ทีมตัวเองอ่ะในสวิตเซอร์แลนด์
ซียงก็สวิตเซอร์แลนด์ซียงนี่เคยมีกาตูโซ่ทำทีมด้วยนะ
ไปต่อยผอ.
อืม
เพราะว่าแม่งไปงานแฟนซีปาร์ตี้
อืม
แล้วปรากฏว่ามันก็ใส่ชุดเป็นธีมไอ้นี่เว้ยไอ้พิกาจูอ่ะ
ไอ้ตัวเหลืองตัวเหลือง
มันเรื่องอะไรวะโปเกมอน
โปเกมอนโปเกมอน
พิกาจูก็แต่งเป็นก็คิดว่าคนจำไม่ได้
ไอ้สภาพไม่น่าไปต่อยใครได้
แม่งนึกว่าคนไม่ก็ไปกันกับสองมันแล้วมันไปด้วยกันมันไปกับไอ้ผอ.นี่แหละ
อืม อืม
นะมันไปกับไอ้ผอ.นี่แหละ
เอามาด้วยกันด้วย
ไปด้วยกัน
มึงกลับยังไงว่ามึงต่อยกัน
คือไอ้ผอ.ชื่อคอนสแตนติน นะอันนี้ไอคอนสแตนตินเนี่ยเขาก็ไปกับบาโลเตลลี่
อ่า
แล้วมันมีแฟนคนมันมีคนในปาร์ตี้แม่งจำไอ้บาโลเตลลี่ได้จะยกโทรศัพท์มาถ่ายไอ้บาโลเตลลี่แม่งไม่ให้เอ้ยถ่ายรูปกูได้ไงกู
ไม่ถ่าย
แม่งก็เลยจะล่อไอ้นั่นไอ้คอนสแตนตินแม่งไปขวางเอ้ยอย่าไม่เอาอย่าไปต่อยแม่งโดนต่อยเอง
<laughs> ก็จะติด
สัปดาห์ต่อมา
แล้วแต่ใส่ชุดปิกาจูต่อยวะน่าจะใช่
แล้วสัปดาห์ต่อมาคอนสแตนตินนั่งอยู่บนม้านั่งที่ของผู้บริหารภาพจับไปเขาดู
อ่า
นั่งดูเกมแล้วตาเขียวปัดเลยโดนไอ้บาโลเตลลี่ต่อย
<laughs>
เคี้ย
ชีวิต
ชีวิต
จริงๆมันมีตอนที่ไอ้มูรินโญ่เล่าด้วยนะจำได้ไหมที่ลงไปแล้วโดนใบแดงอ่ะคุณเข้าบอลนะ คุณอย่าทำอะไรนะเพราะคุณมีเหลืองติดตัวอีก10 วินาทีต่อมาไม่โดนใบแดง
แม่งโดนใบแดง นี่ฮะสุดยอดนักเตะจอมเกรียนมาริโอบาโลเตลลี่
<sighs>
EP นี้นะฮะเอาสาระมาฝากกันนะโทษ
ครับ
ที
อย่าลืม
มีสาระนะฮะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ชื่นชอบ
ช่วยกันเป็นกำลังใจหน่อยนะฮะ
ครับ
โอเคครับแต่ EP นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ